สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้า/บ่ายนะคะประจำวันที่ 9 กุมภาพันธ์ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้าตัวเด่นก็คือ 5 กับ 8 6 กับ 9 เราจับ 5 กับ 9 ให้เลขคี่นะ 50 51 53 56 59 90 91 93 95 96 97 นะคะ ถ้า 6 ก็ 60 61 63 65 68 69 นะคะ 80 81 82 83 85 นี่ 86 88 เนาะ 593 682 586 693 นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ VIP เช้า รอบเช้ามันจะมาคล้ายๆกันเด้อ ต่อไปบ่าย 5 กับ 8 1 กับ 4 50 51 52 53 56 58 นะคะ 10 13 14 15 18 80 81 83 84 8 85 ถ้า 4 ก็ 40 41 42 45 47 48 เนาะ 541 114 685 381เด้อ ที่เราเขียนให้นะคะหรือเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้เด้อเอาแถวล่างมันก็ได้เนาะ0 2 1 1 2 5 1 4 2ต่อไป VIP เช้า 4 กับ 7 6 กับ 9 40 46 47 49 90 92 94 96 97 ทุกตัวเริ่มต้นที่ 0 นะคะ 60 64 67 69 70 74 76 79 เนาะ471 693 926 นะคะนี่นะเราเขียนให้นี่เนาะ471 นะ เพื่อนๆก็จับคู่ไขว้เอาก็ได้เด้อ ต่อไปบ่าย 2 กับ 5 3 กับ 6 เราจับ 3 กับ 6 ให้นะคะ 30 31 35 36มันมีเบิ้ล33เด้อ 60 61 63 64 65 69 นะ 425 365 256 เนาะ อยู่เลนกลางนี่นะเพื่อนๆก็จับเอาเด้อ 60 61 63 65 64 65 69 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ496 ก็ได้เด้อ จับคู่ไขว้เอาง่ายดีที่สุดนะทุกแนวทางเนอะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะงง เอาตัวที่เราจับให้เป็นหลักเนาะ โชคดีทุกคนค่ะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ